ตัวนี้เป็นโซลินอยด์นิสสันนะคะ รถ nissan cefiro a สามสอง นะคะ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะคะ นี่ช่างทองกำลังลองให้ดูอยู่นะคะ ซ่อมทั้งหมด สาม ตัวนะคะ หัวสายสีเหลือง หัวสายสีเขียว หัวสายสีเทาค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการลองนะคะ ลองแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงแต่ละตัว ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สามค่ะ เรียบร้อย ลูกค้าส่งมาทั้งหมด ห้า ตัวทั้งชุดเลยนะคะ ทุกคน นี่แบบนี้เลยค่ะ ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลงคลิปเต็มให้ดูนะคะ มีคลิปพันให้ดูด้วยนะคะ ตัวนี้วัดเป็นค่าโอห์มนะคะสำหรับโซลินอยด์ตัวนี้นะ ยี่ห้อนะคะ โซลินอยด์รถ nissan cefiro นะคะ เอ สามสอง ค่ะ ใครชอบก็เป็นกำลังใจ คอมเมนต์ดีๆ กดไลค์กดแชร์ให้เมียช่างกับช่างทองด้วยนะคะ เดี๋ยวลงคลิปเต็มให้ดูค่ะ ขั้นตอนการพันนะ คลิปนี้เป็นคลิปส่งงานค่ะ เทสงานให้ดูก่อนส่งลูกค้าพิจิตรนะคะ เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ